คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะค่อนข้างหลงในการใช้คำค่อนข้างมาก อย่างเช่นผลิตภัณฑ์นี้ทำมาจากผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ซึ่งตัวออร์แกนิกเนี่ยฮะจริงๆหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็รับคอนเซปต์แล้ว แต่คำถามคือเวลาคนซื้อออร์แกนิกเนี่ยซื้อเพราะอะไร ซื้อเพราะว่ามันอ่อนโยนกับคุณมากกว่านะครับ ซื้อเพราะว่าสารตกค้างมันน้อยกว่า หรือว่าซื้อเพราะมันจะทำให้คุณแพ้น้อยกว่า นี่คือสิ่งที่คนซื้อจากออร์แกนิกครับนะครับหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้แหละ บางคนเขาก็เรียก FAB บางคนก็เรียก FFB นะครับ Feature Function Benefit ซึ่งเป็นพื้นฐานตัวฟีเจอร์เนี่ยนะครับนะก็สิ่งที่เรามองเห็นต่างๆ รูปทรงนะครับสี่เหลี่ยม วงกลม ขนาดกว้างนะครับสีแดง พวกนี้เรียกว่าฟีเจอร์ทั้งหมด เหมือนเนื้อผ้าเงี้ยก็เป็นฟีเจอร์ แต่ว่า Benefit ของมันคืออะไร ใส่สบายนะครับ เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยนะครับลูกค้าเขาจะซื้อตรงส่วนขวาสุด นั่นก็คือ Benefit แต่ยกตัวอย่างเช่น Uniqlo มันก็จะมีถ้าเป็นแฟนคลับ Uniqlo เนี่ยจะเห็นตัวของ Uniqlo เนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อผ้าชนิดหนึ่งเขาเรียก Airism ซึ่ง Airism เนี่ยมันเป็นชื่อนะครับของชนิดเนื้อผ้าแล้วกัน แต่เวลาผมซื้อ Airism ซื้อที่อะไรฮะ ไม่ได้ซื้อที่ตัว Airism แต่ซื้อที่ความใส่สบาย โอเคไหม ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเวลาเราจะขายสินค้าสักตัวหนึ่งนะครับจุดขายเนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งขวาเท่านั้นคือ benefit เท่านั้น เวลาคุณนำเสนออะไรคุณต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเป็น benefit หรือเปล่า ตัวอย่างนะครับนะ เช่น จริง ๆ แล้วมันอาจจะแบบดูคล้ายๆกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาเราจะขายของเนี่ยลูกค้าอยากซื้อที่ benefit ถ้าใครรู้จักไอ้ตัว Lock Ice ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งปกติเนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็คือเรียบร้อย Lock Ice เนี่ยฟังก์ชันของมันน่ะคือละลายช้า แต่เวลาคนชอบอะชอบอะไร จริง ๆ มันประหยัดแต่ราคามันแพงนะ แต่มันประหยัดกว่านะครับ ซื้อมาถุงเดียวอะนะครับยังไงก็ไม่ต้องทิ้งอะเพราะว่ามันแบบมันละลายช้ามาก ฟีเจอร์ก็เล็กทุกคนดูดีๆนะครับค้าแต่ละสินค้าเนี่ยเวลาที่คุณเลือกที่จะพูดคำใดคำหนึ่งกับลูกค้า เลือกที่จะมาทำคอนเทนต์เนี่ยคุณต้องบิดมันเป็น benefit สิ่งที่เป็น benefit จะเป็น selling point ทั้งหมด